เธอคือเทวดาเทวดา
ผมรู้นะครับว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้หนาวหรอก แต่ว่าคุณกำลังผิดหวังเรื่องงานใช่ไหมครับ คุณก็เลยอยากจะมีใครสักคนหนึ่ง มากอดคุณเพื่อปลอบใจคุณใช่ไหมครับ เอ่อคุณพลอยใสครับ ผมว่าอยู่แบบนี้ก่อนดีกว่านะครับ จนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ
เออแต่ แต่ว่า
คุณพลอยใสครับ เวลาคุณมีปัญหาเนี่ย คนคนนั้นของคุณเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ ทำไมเขาต้องปล่อยให้คุณเป็นแบบนี้ล่ะครับ ผมรู้นะครับ ว่าผมเทียบเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าผมเอง ก็ดูแลคุณพลอยใสได้นะครับ
เออ สะ เออ สาธุ เออคุณพี่ม้าคะ
ครับ
คือเสื้อคุณนะคะ
หอมมากเลยใช่ไหมครับ
ยังแฉะเลยค่ะ คือ ไปวิ่งมาเหรอคะเหงื่อถึงได้ชุ่มขนาดนี้ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่มีน้ำใจอ่ะ
แต่ว่าผมอยากปลอบใจคุณนะครับคุณพลอยใส
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันหาทางระบายออกทางอื่นดีกว่านะ
คุณพลอยใสครับ คุณพลอยใส
เป็นไงไอ้จอมมารชื้นแฉะเปียกจื้น
แหละ ว่าแต่ว่าเวลามนุษย์กอดกันเนี่ยมันก็เคลิ้มดีเหมือนกันนะท่าน
ถูกช้อนผู้ปกครองเหรอ
โอ้โหตกใจเส้นเหล็กดัดฟันแทบหลุดลงมันเลย นี่คิดดูให้ดีสิ แกไปทำอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ อย่างมากก็แค่ให้เพื่อนลอกการบ้านแค่นั้นเองอะ
นั่นไงนั่นไงแกเพื่อนลอกการบ้านประจำครูเลยเชิญนางสำรวมไปตำหนิประจานหาว่าเลี้ยงน้องไม่ดี
ก็ฟังให้ดีนะงานเนี้ยนอกจากแกจะอวบแล้วแกยังต้องอ่วมอรไทยอีกด้วย
รับรองนางสำรวมนะต้องจับแกขังไว้ในห้องแล้วเอาโซ่ล่ามเอาแส้เคี่ยนและเอาเทียนลนลนเข้าไปทั้งตัว
จะให้ดีนะเอากุญแจมือล็อกเลยนะแล้วเป็นว่าจะไปยัง ไอ้บ้าไม่ใช่อย่างนั้น เล่นสักเคิม
สำลี สำลีมานี่สิ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก
เฮ้ยสำรวมไม่น่าเชื่อว่ะดูทางนั้นสิแมวร้องเหมียว
เหมียวที่ไหนล่ะเอ้า พี่เพชร อะไรนี่พวกนี้
หายใจไม่ออกอุดหูแล้วเสียงไม่ได้เข้าทางจมูกเลย
พลอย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 ใสครับคุณคุณหยุดร้องได้ไหมนะ
ฉันเครียดฉันต้องการระบายออกไม่งั้นฉันบ้าแน่ๆบ้าจะเจอ วันนี้มา วันนี้มาเจอในใจ
นี่แล้วทำไมคุณไม่ไปร้องที่บ้านนะมาร้องที่นี่ไม่อายเขาหรือไง
คนเยอะๆสิดีฉันจะได้หายไวๆ ก็จะเจอ วันนี้มา วันนี้มาเจอในใจ
ไอ้ไพ่ใส วางไว้ไอ้วางอาวุธหยุดวางอาวุธไอ้วางไว้เดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
ว้าว
นี่อยากได้อะไรนี่อยากได้อะไรจากอ้วนนี่อยากได้เงินเหรอ
ไม่
เออแล้วนี่อยากได้อะไรล่ะวะ
ฉันต้องการคนมากอด
อยากได้คนกอดเหรอ ที่แท้อยากมีผัวนี่เองมาเดี๋ยวว่าส่งให้ทีนึง
โอ๊ย ไม่ใช่
ว่าเตือนแล้วนะถ้าลืมไปวางไปมีเรื่องแน่นับครั้งที่หนึ่ง นับครั้งที่สอง นับครั้งที่สาม อาเจ๊เจ๊ หยุดร้องได้ไหมอ่ะดูสิลูกเขาจะตายคาร่าอยู่แล้วนะ
พลอยใสครับเพื่อเห็นแก่ความสงบสุขของประเทศชาติ ของทุกคนที่เนี่ยนะคุณคุณเลิกร้องเถอะนะผมขอร้องนะนะ นะ
เลิกก็ได้ แต่ว่าฉันผิดหวังอ่ะฉันต้องการคนมากอดปลอบใจฉันนี่ สาธุ
ครับ
เนี่ย นายไปขอสวรรค์ให้มาเป็นคนวันหนึ่งได้ไหมอ่ะ สวรรค์เขาเข้าใจว่าการกอดเนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ นะ
คือ คือ ไม่ได้อ่ะไม่ได้หรอกครับ
สาธุ
โอ้โห คุณคุณอยู่อ้อนผมด้วยสายตาแบบนี้สิมัน มัน ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอก
ก็ได้
โอ๊ย หยุดเลยนี่มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
เล่นอะไรล่ะฉันมาอาศัยหูแกที่มันกลางนี่นะแทนใบนี่ไงใบเรือใบอ่ะรับลมแล้วก็ไปให้เร็วขึ้นไง
อ๋อจริงด้วยเนาะ ใช่เวลามาล้อเรื่องหูสำลีไหมพี่สำรวมตามมาทันจะทำไงเล่า
ไม่เดี๋ยวแล้วสำรวมมาแล้ว
เฮ้ย ทำไมมาเร็วจัง
เนี่ยพวกพี่จะพายสำลีไปไหนสำลีมาหาพี่ มา
ไม่เอาอะสำลีขอโทษนะพี่ทำอะไรสำลีเลยนะ
นี่ไอ้นางสำรวมฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ แกนี่มันใจร้ายมากโหดเหี้ยมอำมหิต คิดจะทำให้น้องแกเนี่ยมีตราบาปหรือไง
พี่พูดอะไรอะพี่เพชร
หุบปากเฮ้ฉันรู้นะว่าที่แกไปโรงเรียนนางสำลีอะเพราะอะไร โหยขอร้องเลยไอ้เรื่องเล็กๆแค่นี้อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยดีกว่า
มันก็ต้องเรื่องใหญ่สิน้องฉันทั้งคนนะเว้ย
นี่แกคิดจะทารุณกรรมไอ้สำลีมันใช่ไหม
ทารุณอะไรจะบ้าไปใหญ่แล้วพี่เพชรสำลีบอกให้มานี่
จ๊อบพี่ฝากด้วยนะน้องสำลี ขอมือ ไปพร้อมพี่
โอ้ยพวกนี้เอ้ยชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
โอ้ยพลอยใสเมื่อไหร่จะพอตีลูกค้านี่ไม่กล้าเข้าร้านกวงแล้วนะ
อย่ามาโอ้นะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พลอยใสครับพลอยใสพลอยใสโอ้ คุณอยู่นี่เอง
ฉันขอแค่วันเดียวถ้าให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดกัน
เสี่ยกวงมาปลอบใจพลอยใสหน่อยสิ
เออพลอยใส มีกวงกวงอยู่ทั้งคนอยากได้อะไรบอกกวงกวงมาเดี๋ยวจัดให้
กอดด้วย
เอออารมณ์นี้ถ้าจะอยากมีผัวได้เลยเดี๋ยวกวงกอดให้เลย
ไม่เอาไม่ใช่แบบนี้ไม่เอา
ไม่เอาแบบนี้อย่างนั้นขึ้นข้างบนเลยเอาปะ
คุณพลอยใสครับหยุดคุ้มข้างเอ่อเอ่อหยุดเครียดสักทีเถอะนะครับ คุณพลอยใสครับไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรนะครับผมจะขอเป็นคนที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณพลอยใสนะครับเพื่อเป็นคนที่คอยกำจัดความทุกข์ในใจคุณพลอยใสได้ไหมครับ
ไม่ได้ พลอยใสครับให้ผมเป็นคนที่คอยกำจัดความทุกข์ในใจของคุณนะครับนะให้สาธุนะคุณพลอยใสครับ พลอยใส
พลอยใสครับ
พลอยใสครับพลอยใสพลอยใสครับ
สมองกว้าง ไอ้กว้าง นี่ไอ้พลอยใสคนข้างเนี่ยมาก่อเรื่องที่ร้านเลยแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไม่รู้หมาขี้เรื้อนตัวไหนบอกให้มันมาซ้อมคิวบูกระกวง
โอ้ยเองแหละ
อ๋อมึงใช่ไหมงั้นเตรียมตัวตายได้เลย
โอ้ยช้าก่อนเพราะว่าอ้วก็โดนเหมือนกันที่ร้านอ้วก็เละเทะเหมือนกันทางที่ดีนะว่าว่าเราควรจะหาวิธีหยุดความคลั่งของอาพลอยใสก่อนที่ร้านของเราจะเจ๊งกันสักก่อนนะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ตอนพีมะเข้ามาพลอยใสหยุดคลุ้มคลั่ง นี่ไงอุปกรณ์เกลือเลยมึงไม่เห็นหรอกเหรอ
อ๋อเหรอ อาพีมะเข้ามาอาพลอยใสหยุดคลุ้มคลั่ง
กลับไปเถอะค่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียว
คุณพลอยใสครับ ผมรู้นะครับ ว่าคุณมีใครบางคนอยู่ในใจแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ เวลาเนี้ย ตอนที่คุณมีปัญหา เขาคนนั้นอยู่ที่ไหนแล้วครับคุณพลอยใส ผมต่างหากแล้วครับคุณพลอยใส ที่อยู่ที่นี่ อยู่กับคุณตรงนี้ไงครับ คุณพลอยใสครับ คุณสามารถสัมผัสผมได้ ผมรู้นะครับ ว่าคุณพลอยใสเข้าใจ ว่าผมกำลังหมายความถึงอะไรอ่ะ คุณพลอยใสอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่มีตัวตนอีกเลยนะครับ คุณพลอยใสให้โอกาสผม ได้แบ่งเบาความทุกข์จากคุณบ้างเถอะครับ
สาธุมีงานเข้ามีงานเข้าพวกเจ้าเพชรมันก่อเรื่องอีกแล้ว อุ้ย ที่นี่ก็งานเข้าฮะ เรื่องใหญ่กว่าด้วย
พี่เทวันครับ
ฮะ
คือ ถ้าผมจะขออนุญาตสวรรค์ เป็นมนุษย์สักวันเนี่ย ผมต้องแลกด้วยอะไรบ้างครับ
ศักดิ์ศรีความเป็นเทวดาไง
โอ้โหพี่เทวันอย่าพูดจาแบบไม่แคร์กันตอนนี้ได้ไหมครับ
นายมีคะแนนสะสมพอจะแลกได้แต่นายจะแลกเพื่อจะสนองกิเลสตัวเองเท่านั้นเองเหรอ
นั่นสิครับ ศักดิ์ศรีความเป็นเทวดาของผมจะอยู่ที่ไหน เทวดา ไม่ควรเห็นแก่ความสุขส่วนตัว พลอยใส ผมขอโทษนะ ผมทำอย่างที่คุณต้องการไม่ได้จริงๆอ่ะ
คุณพี่ม้า
คุณพลอยใสครับ